ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony จะบอกว่าวันนี้เราไม่รู้ว่ามีอีเวนต์มานะคะ เราก็ตกใจมาก พอกดเข้าเกมมาช่วงเอ่อประมาณสองทุ่มกับสามทุ่ม เราก็เลยได้กดเล่นอีเวนต์ไปนิดนึงนะคะ ก็คือกดใช้พลังงานไปจนหมดหลอด ตอนนี้ก็รีมาเป็นเจ็ดหน่วยแล้วนะคะ พลังงาน ก็คือมันเป็นอีเวนต์เก่านะคะ อีเวนต์หลากยุคหลายสมัยปาร์ตี้เต้นรำเราจะไม่ได้อัดคลิปทุกวันนะคะ เราแค่มาพูดเฉยๆ เป็นหน้าที่ว่า อ่า มีอีเวนต์มานะคะ อย่าลืมไปเล่นกันสำหรับใครที่ยังเล่นอีเวนต์นี้ไม่ผ่านนะ มันก็มีโอกาสแล้วที่จะไปต่อสู้เพื่อแย่งชิงรางวัลมา รางวัลขั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นของตกแต่งซึ่งน่ารักมาก แล้วก็ขั้นที่สองเป็นเพชร ขั้นที่สามเป็น อ่า ไม่รู้จำไม่ได้ ร้านค้ามั้งก็เป็นเพชรเป็นร้านค้าสลับกัน แล้วก็ได้ตัวละครด้วย ซึ่งเราได้ครบหมดแล้ว จะเห็นว่าทุกขั้นรางวัลเลยมันเป็นเพชร อ่า เดี๋ยวเราให้ดูนะ เราเคยวางไว้ที่ตรงนี้ นี่ไง รางวัลขั้นที่หนึ่ง นี่เป็นแบบนี้ น้ำพุ สายรุ้ง แล้วก็มีบ้านตัวละครตรงนี้ นี่ตัวละครที่เป็นรางวัลอีเวนต์นะ เป็น อ่า คอตตอนแคนดี้ต่างมิตินะคะ แล้วก็น่าจะเป็นน้องตัวเขียว เมจิกสตาร์มั้งนั่นแหละ นี่แหละ รางวัลอีเวนต์นะคะ อีเวนต์ก็มีหกวัน ก็ไปเล่นกันนะคะ ส่วนเราก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างละกัน เพราะว่าได้รางวัลครบแล้วนะ ที่เหลือก็เป็นการสะสมเพชร โอเค ก็นั่นแหละ ตามที่บอกนะคะ แล้วก็รางวัลล็อกอินวันนี้ล็อกอินเรียบร้อยได้ของตกแต่งไปเรียบร้อยแล้ว เราวางหรือยัง ยัง น่าจะยัง ไหนอยู่ไหน นี่ไง ปาร์ตี้ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ อืม ใช้พื้นที่เท่าไหร่ใช้พื้นที่ สามคูณสาม ไม่แน่ใจว่าขยับได้ไหม แต่ว่าจะลองวางดู คือไม่รู้จริงๆว่า อีเวนต์จะมาวันนี้ โอ้ย ไม่ละ เริ่มใหม่ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วเราก็วางตรงนี้ไปเลย เยี่ยม นะคะ แล้วก็ใส่ถนนไปทำไมไอ้ตัวสัญลักษณ์บูธนี่มันชอบขึ้นมาบัง อะ นี่ มองไม่เห็นด้วย สงสัยต้องขยาย หนีไปเลย อ่ะ ดูซิ ขยับได้ไหม ไม่ได้ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้รางวัลที่เป็นวันครบรอบ สิบเอ็ด ปี ของเกม My Little Pony แล้ว แล้วก็วันนี้มีอีเวนต์เดี่ยวเป็น อ่า ให้เล่นมินิเกมบอลเด้งดึงนะคะ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็จะได้เหรียญโทเค็น อ่า ห้าสิบ เหรียญ สำหรับไปเจาะลูกโป่ง และในเจาะลูกโป่งที่ต้องใช้เหรียญโทเค็นนะคะ อ่า ไม่ใช่ อันนี้มี Ginger Ginger Go มานะคะ เป็นตัวอีเวนต์ เราใช้เหรียญไปแล้ว แปดร้อย กว่าเหรียญ เจาะไปหมดเลยไม่ได้ เราก็จะสะสมใหม่ เหลือเวลาอีกเก้า เออ เหลือเวลาอีกหนึ่งวัน เก้า ชั่วโมง ว่าจะไปสะสมใหม่ แล้วก็ในลูกโป่งหลวงนะคะ มีอีเวนต์มาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวละคร ไม่รู้ว่าเป็นตัวละครที่เราได้แล้วหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ใช่ตัวละคร หรือว่ามันเป็นของตกแต่ง ก็ไม่รู้ แต่ของเราขึ้นแค่เป็นลูกโป่ง ตัวละครไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าของคนอื่นมีตัวละครไหม ก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อะไรอีก เออ ใช่ รางวัลที่โพนี่มาโรงแรมเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Apple Kiss อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแฟนกับ Ginger Go เราขาดคะแนนมินิเกมเหมืองคริสตัลอีกนิดหน่อย เดี๋ยวว่าจะไปเล่นแล้วก็ต้อนรับไปเลยคืนนี้ หรือว่าจะซื้อด้วยเพชรเลย สี่สิบ เม็ด ไม่เอาดีกว่า เราอยากได้ฟรี ไปเล่นเกมเหมืองคริสตัลดีกว่า ให้ได้อีกสัก หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม ใช่ไหม ใช่แหละ ประมาณนั้น มันจะได้หรอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเหลือเวลาอีกยี่ เออ เหลือเวลาอีก สิบหก ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าไม่ทันยังไงก็อาจจะใช้เพชรก็ได้นะคะ โอเค ทุกคนสามารถไปดูคลิปนี้ที่เป็นแบบทุก อี พี ได้นะ เราลงไว้แล้วใน playlist นะคะ ชื่อว่า playlist generation generation dance party party เต้นรำประมาณนี้ ใช่ มันจะมีคลิป แล้วเราก็ได้รางวัลครบไปแล้วด้วย ถ้าใครอยากดูนะ ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไร ก็ดูคลิปนี้แล้วก็เล่นไปพร้อมกันก็ได้ แล้วก็มาพูดคุยในคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เราก็ไม่รู้จะอัปเดตอะไรเลย เพราะว่าตัวละครที่มาขายใช่ไหม ทั้งของตกแต่งในร้านค้า แบบของตกแต่งจะลดราคาเหลือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพชร แล้วก็ตัวละครน่ะจะราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพชรนะคะ ของเรามันลดอยู่ แต่ว่ามันมีไม่กี่ตัว เพราะว่าบางตัวเราก็มีแล้ว แล้วตัวที่มาลดเราก็ไม่ได้สนใจเลย เนี่ยร้านค้าก็ราคาเท่ากับโพนี่เลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพชร ใครมีตัวละครไหนที่สนใจก็ซื้อไปเลยเนี่ย อย่างคนสวนมิสเมนนี่ก็น่าซื้อนะคะ แต่ว่าเรายังไม่อยากซื้อ เราคิดว่าในอนาคตอาจจะมาให้ฟรีก็ได้ เราก็เลยยังไม่ซื้อ แล้วก็ อ่า ส่วนพวกตัวละครที่เป็นผู้ช่วยในอีเวนต์นะคะ ก็ไม่ได้มาลดราคาเป็นราคา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ เพราะว่าเป็นตัวละครในอีเวนต์เนาะ ก็จะราคาสูงหน่อยนะ ที่โพนี่วิวของเราก็มีประมาณนี้ แล้วก็ไร่แอปเปิลของเรามีไข่ มีกูดแอปเปิลด้วย กูดแอปเปิลเราก็สนใจ แต่ว่ามันลดแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เราไม่อยากเสียเพชรที่ ที่แบบว่ามันลดราคาแค่ สี่สิบห้า น่ะ เราอยากซื้อในราคาที่แบบลดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้มันถึงคุ้มเนาะ แต่มันลดแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่ซื้อนะคะ ในอำเภอก็อยากได้นะ ในไร่แอปเปิล แล้วก็กู๊ดทาวของเราไม่มีนะคะ แคนเทอรอสมีใครไปดูซิ แคนเทอรอสมี เพอร์เพิลเวฟ อืม ก็ยังไม่อยากได้ ร้านค้าก็ยังไม่อยากได้ แคนเทอรอสเรามีแค่ตัวเดียว ส่วนคริสตัลเอ็มพายเราไม่มีตัวละครไหนมาลดเลยนะคะ แต่ของตกแต่งก็นั่นแหละ ยัง ยังไม่อยากได้ เราก็เลยไม่ได้เสียเพชรในอีเวนท์ที่แบบว่าตัวละครกับร้านค้าและของตกแต่งมาลดราคาเลยสักกะเม็ดเดียวนะคะ ไม่ได้ซื้อเลย ก็ใครที่ซื้อก็เอามาอวดกันได้นะคะ แล้วก็อีเวนต์นี้ก็เล่นเหมือนเดิมเนี่ย ทุกคนจะเห็นจิ้ม เออ จะเห็นพุ่ม sapphire ไหม จิ้มไปมันจะแตกออกมาแบบนี้ บางทีก็ได้เหรียญ บางทีก็ได้พลังงาน บางทีก็ได้ sapphire ที่เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้ ก็มาจิ้มบ่อยๆ มันจะไปสะสม แล้วเราก็เอามาอัปเกรดแบบนี้นะคะ แล้วก็สู้บอส ตีบอสไปเรื่อยๆ ให้ผ่าน คืนนี้ควรผ่านขั้นที่หนึ่งจริงๆ วันแรกควรผ่านขั้นที่หนึ่งให้ได้นะคะ มันก็จะมีโอกาสเล่นทัน วันที่สองก็ค่อยๆเล่น อย่างน้อยก็ให้มันผ่านแบบว่าหนึ่งวันหนึ่งขั้นอะไรอย่างเงี้ย มันมีหกวันพอดีเห็นไหมสังเกตดูสิ พยายามทำให้ได้นะคะ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจบอีเวนต์นะคะ วันนี้ไม่รู้จริงๆว่าอีเวนต์มาลืมเช็ค โอเค บ๊ายบาย เจอกันวัน วัน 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 วันจบอีเวนต์นะคะ บ๊ายบาย สำหรับคืนนี้มาดึกนิดหน่อยก็ฝันดีนะคะทุกคน